เจ้าเสียบอเฮาเกิดมานี่เฮาบ่เคยเอากับคนเลย
ปกติเอากับไผ่
เอากับหมา
ควาย
เอาว่าอยู่นี่เขาจะได้กินต่อหมาทีนี่บ่ทั้งผู้ให้ทั้งสี่หมา
โอ้ย
เพียงพบพักผิวเผินเพลินเพ่งพิษแม้นมิ่งมิตรมากมายไม่มีเหมือน ยิ่งยวนเย้าเย้ายวน ยิ่งยวนยาน
ก่อนยังมาห่างเถอะ
เชือดฉุดเฉือนชายชาญเช่นฉันเชียว
นึกแนบเนื้อนวลนั้นแนบหนังเหนียว จับจิตจับใจ หิว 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 หิวไข่เจียว มีข้าวเหนียว นิดหน่อย อร่อยเอ่ย
ที่เปรียบเอาเปรียบกู
สักกล่องไหมคะ
เนี่ย
ข้าวไข่เจียวค่ะ
โอ้ยมึงกับที่มีขายสุยางสุเนี่ยพูดหรอกเว้ย
แม่ค้าเนาะ
โอ้ย
แม่ค้าถามสี่กันจะได้ขายดิเดี๋ยวนี้
จะโอ้